ทำเงินวันละ 3,000 บาทจากหุ้นแบบไม่ต้องเทรด และก็แบบไม่เสี่ยงด้วย เพื่อนๆอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ ตอนแรกผมมาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยผมก็นึกภาพนี้ไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าพอผมได้ศึกษาเรื่องหุ้นมาแล้วเนี่ยพบว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากๆสำหรับการลงทุนนะครับ วิธีนั้นนะก็คือเราเอา 3,000 เนี่ยตั้งไว้เป็นเป้าหมายก่อน คูณ 365 วัน เราจะได้ปีหนึ่งนะครับประมาณ1ล้านกับอีก 98,000 บาท ประมาณ1ล้าน1แสนบาทนะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปดูหุ้นเลยครับ เราไปดูว่าปันผลที่เขาจ่ายเนี่ย เอาตัวที่แบบปันผลแบบปลอดภัยปลอดภัย เอาปันผลดีๆเลยนะครับ แล้วเขาจ่ายปันผล สมมุติว่าเขาจ่ายปันผลปีหนึ่งนะครับ ปีละ 1 บาท เพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าเลย โอเค ฉันจะเก็บหุ้นตัวนี้ให้ได้ทั้งหมด 1 ล้านหุ้น และพอเราได้หุ้นตัวนี้ครบ 1 ล้านหุ้น เราก็จะได้ปันผลจากหุ้นตัวนี้ทุกปี ปีละ 1 ล้านบาท ปีละ 1 ล้านบาท เท่ากับ วันละ 3,000 บาทนั่นเองนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่เบสิกแล้วก็ง่ายมาก หลายๆคนบอกว่า โอ้โหครูออสตินครับ พอไปดูจำนวนเงินที่ต้องใช้แล้วเนี่ย มันตั้งหลายล้านเลยนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับอันหนึ่งให้ที่เป็นเคล็ดลับที่ดีที่สุดนะครับ คือ เรานะครับค่อยๆเก็บหุ้นไปทีละเล็กทีละน้อยจากตอนแรกพอร์ตเล็ก ๆ ให้ไปเป็นพอร์ตใหญ่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือในระหว่างทางที่เราเก็บเนี่ยเราก็ต้องบริหารเงินนะครับ ต้องมีวินัยหาเงิน วินัยออมเงิน วินัยลงทุน ฝึกวินัยหาเงิน วินัยออมเงิน วินัยลงทุน เราได้รายได้เพิ่มมากขึ้น เรามีเงินออมมากขึ้น แล้วเราก็เอาเงินมาลงทุนแบบได้มากขึ้น จนกระทั่งพอพอร์ตค่อยๆใหญ่นะครับ จริงๆ แล้วเงินมันไม่สำคัญเท่ากับวินัยทางการเงินที่เรากำลังสร้างอยู่นะครับ วันนี้ผมจะสรุปสูตรแบบง่าย ๆ เลยก็คือ อิสรภาพทางการเงินเท่ากับวินัยทางการเงิน หรือเราจะบอกว่าวินัยทางการเงินคือเครื่องจักรที่ไว้ผลิตเงินก็ได้ เพราะฉะนั้นเราแค่ฝึกวินัยทางการเงิน เราก็จะสามารถร่ำรวยขึ้นได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงเลย ผมครูออสตินนะครับ ใครที่ชอบความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนการเงิน mindset แบบนี้ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนการเงินเรื่องหุ้น ก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ผมก็จะ ถ้าเกิดเป็นคำถามดีๆ ผมก็จะปรึกษาฟรีได้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ วินัยทางการเงินคือเครื่องจักรผลิตเงิน แค่คุณมีวินัยในเรื่องนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวว่า คุณจะเล่นหุ้นวิธีไหน แต่ขอแค่มีวินัยรวยได้ทุกคนแน่นอน ผมครูออสตินนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย